On the Green สัปดาห์นี้ครับ อยู่ที่สนามกอล์ฟบางไทรนะครับ ที่สนามฝึกซ้อมนะครับโปรคิว สวัสดีครับโปรคิว
ใช่ครับผมสวัสดีครับโปรบอสครับ โอ้โห นี่ผมจะโดน ผมต้องโดนปล้นเลยไหมเนี่ยนึกว่าตีใหญ่
ไว้หนวดไว้เคราเหมือนโจรฮะ
เฮ้ยแต่ผมชอบแต่ผมชอบแต่ผมชอบแซวทุกทีเลย โอเคครับ ในช่วงนี้ครับก็เป็นในเรื่องของแน่นอนหยิบ wedge อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น on the green เนาะ
พัดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่แล้วครับอ๋อชิปครับ
ชิปครับผม แต่ชิปในวันนี้ครับเราจะพูดถึงในลายที่ข้างกรีนเนี่ยหญ้าสั้นแบบว่าแบบเขาเรียกว่าไงอะของฟินเลยอะ tight tight line มากเลยเหมือนลายเตียนๆแล้วก็วิธีต่อไปนี้ครับมันสามารถใช้กับในลักษณะของเอ่อชิปข้างกรีนที่พื้นที่แฉะ
ไทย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 หน่อยอ๋อ อ่า
ที่เราโอ้โหเห็นแล้วแบบแฉะหลังลูกแน่ๆชึกแน่นอนเลยนะครับผมโอเค
ชึกแน่นอนเลยครับ
ในการชิปในลูกลักษณะ tight line นะครับแบบนี้นะครับ
ครับ
เราจะยืนแบบปกติเลยโปรบอสเหมือนที่ทุกคนใช้กัน แต่สิ่งหนึ่งครับที่เราจะเปลี่ยนในการ
ครับ
set up ครับนั่นก็คือจังหวะนี้ครับโปรบอส
อืม
hinge ข้อมือขึ้นครับ ถ้าดูดีๆครับตำแหน่งชาร์ปแนวก้านนะครับจะตั้งชันขึ้น
ครับผม อ๋อ
เพื่อที่ลดการสัมผัสของเบ้ากับพื้น
หมายความว่าคือเหมือนยกมือขึ้นมาตรงๆเลยใช่ไหมครับโปรคิว
ใช่ยกนิดเดียวพอ ยกนิดเดียวพอ ยกนิดเดียวครับเพราะอย่าลืมว่าโดยปกติแล้วอะไม้กอล์ฟของเราเนี่ย
อืม ครับ
เวลาเราจด set up อะโดยทั่วไปแล้วอะ lie angle อะมันมันจะไม่ได้แฟต
อ่า
ปลายมันจะ toe up นิดๆ ถูกป่ะครับไม้ไม้ที่ดีนะไม้ที่ดีนะครับ
ถูกครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเรา hit อ่า impact ไปครับมันจะมีการ
ครับผม
toe down เด้งตัว มันจะกลับมาแฟต
อ๋อ
นึกออกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนจดนะครับ มันจะมีพื้นที่เหลืออยู่
ครับ
ใช่ไหมครับ ที่ปลายเราก็กระดกมือขึ้นนิดนึง มันอาจจะเลยได้หน่อยนะครับ ให้เป็นแบบว่า heel นะมัน up ด้านใน up ได้หน่อยนึง
ก็คือผิวสัมผัสของ
ลดหน้าสัมผัส
รถหน้าสัมผัสระหว่างโซด้านล่างกับตัวพื้นถูกไหมครับปอ
อ่าใช่ครับ แต่ว่าหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะลดหน้าสัมผัสอ่ะ มันจะ top หรือเปล่า
ครับ
ทำไมไม่เอาเบลกระแทกแน่นอนครับ มันไม่มีพื้นที่สอด
อ
ในลาย tight line หรือหญ้าเตียนๆนี้ถูกต้องไหมครับ
ืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคืออีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากแนวก้านหรือคลับเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปแล้วอะ
ครับผม
action ข้อมือก็จะเปลี่ยนไปผมบอกสังเกตนะถ้าเรามีการ hinge ข้อมือครับหรือการยกไม้ขึ้นอย่างนี้ครับเหมือนโก่งข้อมือเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อมือเราจะทำงานได้ยากขึ้น
ครับ อ่า
เพราะหลาย ๆ คนพอเป็น tight line นะครับโอเค อาจจะเป็นเรื่องของการ top เพราะมีมุมข้อมือ
ครับ
ในลักษณะนี้พอเราเซตแบบนี้แล้วโปรบอสครับสิ่งที่เราทำคือยืน
ครับ
set up เป็นท่าชิปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ turn นะครับโฮข้อมือไว้ turn เหมือน
ครับ
putt เลย มันออก feel มันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนตักตักลูกนิดนึง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าลองดูนะครับมันเหมือนมันช้อนลูกเด็ดลูกขึ้นไปเลย และยิ่งถ้าเป็นลายที่เป็นพื้นหญ้าแฉะหรือข้างกรีนนะครับ
อืม ครับ
วิธีนี้ครับ การสัมผัสในพื้นที่มันแฉะเนี่ยการฉึกเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย
อืม น่าสนใจเลยนะครับโปรคิว
ใช่ครับโปรบอส
มี test ให้ผมดูหน่อยได้ไหม ผมอยากเห็นเลยนะครับโปร
สบายโปรบอส
อ่า
นี่อันดับแรกครับเหมือนที่บอกเนาะโปรบอสเราก็ยืนในท่า
ครับ
set up ปกตินะครับ ทีนี้ผมจะยกข้อมือขึ้น แล้วแต่คุณเลยนะครับ นักกอล์ฟที่จะเปิดหน้าไม้หรือไม่เปิดหน้าไม้ ครับมันจะออกเหมือนตักๆลอดลูกสังเกตนะครับรอยไม่ค่อยมีแต่เข้าบอลได้
อืม
ลดการสัมผัสที่พื้น
โอ้โปรคิวผมเห็นเลยนะครับแม่นลูกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ค่อนข้างแม่นลูกนะครับ มันจะทำให้อย่างที่บอกครับ พอเราลด action ข้อมือครับ
ครับ
เราจะสามารถ control ให้ไม้เนี่ยสอดใต้บอลได้ดี เพราะเราไม่ต้องการ
อืม
speed จากข้อมือ เพราะฉะนั้นทำวิธีนี้ได้ครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้ ลดทั้ง error
อืม
ลดทั้งอาการฉึก
ใช่
ไม่ท็อปแน่นอน
ใช่ครับ แต่ต้องซ้อมด้วยนะ
โปรคิว
ต้องซ้อมก่อนต้องบอกอย่างนี้
ผมอยากเอาไปลองใช้เลยได้ไหมโปร
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวคุณก็กินผมอีกอะ
<laughs> เป็น trick ที่ดีมากเลยนะครับโปรคิวโหผมเดี๋ยววันนี้ผมขอลองไปแอบใช้ดูเพราะว่าวันนี้แบบอากาศเขาชื้นเบาๆนะครับโปรคิวเช้านี้
ใช่ครับผม
อาจจะมี พื้นลายเปียกๆบ้างเจอลายท้ายๆบ้าง
น่าจะมี ใช่ผม
เดี๋ยววันนี้ผมขอใช้เทคนิคโปรคิว ไปลองกินโปรคิวดูได้ไหมฮะ
เฮ้ย ตายแล้ว
ได้ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ